ไปศูนย์สองศูนย์หกจ้ะมันออกศูนย์ศูนย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็เขียนให้เมื่อนั้นเห็นบ่
ค่ะ
โอ้ย
อืม งวดนี้งวดนี้มัดคอนไว้เลยเด้อพ่อตา
โอ้เนาะ
ค่ะ
โอ้ยเมื่อนั้นมาไปนี่ไปเขียนให้พวกเจ้า
ค่ะ
นี่ได้หนึ่งห้า
ค่ะ
ข้างกัน
ค่ะ
เรียกตัวให้ไป
ค่ะ
เอาตัวนี้ให้
ค่ะ
บ่บ่ได้เขียนตัวนี้ให้
ค่ะ
มันก็หนึ่งห้าเนี่ย
ค่ะ
ไอ้มันเขียนให้สูตรมือ
อืม
ไอ้มันมือน่ะ
ค่ะ
ถือรับบ่ผิดจังว่า
ค่ะ
ที่ขางปัง
เออ
เอามาบ่สูตรให้มือนั้น
เอาเอาซื้อเขาเลยเอามานำบ่
บ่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 จ้ะ
บ่ได้เอามาแม่พ่อตา
นี่นี่เฮ็ดมืออันนี้ออกมันออกงวดนี่แล้วบัด
ค่ะ
งวดมันกลายไปแล้ว
ค่ะ เอางวดนี้เลยนะพ่อตาเนาะ
งวดเลย ออกก็ได้ก็
โอ้
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ศูนย์
ค่ะ แม่นค่ะพ่อตา
งวดว่าหันมันออกเจ็ดจุดเก้าให้เนาะ
ค่ะ แม่นแม่น
วันนี้เป็นเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ศูนย์มาเนี่ย
เจ็ดศูนย์
ข้างล่างออกหาหนึ่งพ่อตา
โอ้ยนายเนาะ
ออกเลขออกเลขแบบนี้ออกกินคนตอน <laughs> เนาะพ่อตา
จับกูได้ถือเก่งว่าไง
เออสลัดอ่าสลากกินแต่ไม่แบ่งอ่าอืมเนาะ
นี่งวด นี่งวดนี่เจ็ดศูนย์เด้อ
ค่ะ
เพราะงั้นมันออกเจ็ดจุดเก้าเห็นบ่
ค่ะ
มันกลายไปแล้ว
ค่ะ
ผิดไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เขียนใจนะ นี่นี่สูตรใจเจ้าเจ็ดศูนย์ห้าสองศูนย์ศูนย์นี่มันออกหลัก
จ้ะ ค่ะ ค่ะ มันออกหลัก
อืม
เห็นบ่นี่
พ่อตา ค่ะ ค่ะ เห็นค่ะ
ให้ไปสามเจ็ดแปดศูนย์บ่
ค่ะ
นี่เด้
จ้ะ
เห็นบ่นี่
ค่ะ
สี่สิบแปดงวดบ่ผิดเห็นบ่นี่
ค่ะ สี่สิบแปดงวดไม่ผิดค่ะ
นี่เด้
งวดนี้
นี่
งวดนี้ก็สิเป็นงวดที่สี่
งวดนี้
เป็น
เจ็ดศูนย์ศูนย์บัดนี้
ค่ะ
บ่ได้ตัวเด้
ค่ะ
มันมีหลักเลขเฮ็ดเด้
ค่ะ
บ่ใช่ว่าเฮ็ดเล่นนี่เพราะงั้นมันจ่ายสูตรเก่าไป
ค่ะ ค่ะ
สูตรเก่าจ่าย
อืม
เด้สูตรที่เก่าจ่ายไปว่างั้น
ค่ะ ค่ะ
เห็นบ่นี่เขียนให้เจ้าเห็นบ่นี่
ค่ะพ่อตา จ้ะ
สองเจ็ดแปดศูนย์นี่
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์แปดเขียนให้เห็นบ่สูตรที่เก่า
ค่ะ ค่ะ งวดนี้สิเอาบักได้ไปอ่า
วันนี้สูตรเก่าก็มีแต่ว่าบ่เอาสูตรเก่าให้
เออ บ่เซลเซลสูตรได้ไปปราบงวดนี้พ่อตา
นี่เจ็ดศูนย์ว่างั้นสูตรเก่าเนาะ
ค่ะ
วันนี้สูตรเก่าสูตรที่เก่านี่ห้าโอเค แปดเก้านี่สูตรเก่างวดนี่เจ็ดศูนย์นี่
ค่ะ ค่ะ อืม
เดี๋ยวได้สูตรนี่บ่
ค่ะ
แปดสิบเก้างวดบ่ผิดนี่
ค่ะ เอาสูตรแปดสิบเก้างวดนี่แหล้วพ่อตาอืมส่วนนี่ล่ะเอาสูตรนี่ล่ะจ้ะเอาสูตรนี้เลยไปปราบ
นี่บ่ บ่ สูตรบ่อึดสูตรเอาสูตรไม่ให้เอาสูตรเจ็ดที่งวดบ่
ค่ะ ค่ะ
มันหลายสูตร อันนี้จ่ายแล้วก็ว่าจ่ายแล้วไปนี่เห็นบ่
จ้ะ
จ่ายแล้วเฮ็ดศูนย์อยู่ว่าหั่นเด้
จ้ะ ค่ะค่ะ
เห็นบ่นี่
จ้ะ
บ่ได้ตัวเด้
ค่ะ
วันนี้เป็นสูตรเก่า
ค่ะ
จ่ายไปแล้วงวดก่อน
ค่ะ
มันต้องเฮ็ดตามสูตรที่บ่ได้ตัวคนนี้
อืม
แต่ว่าสูตรนี้สูตรแม่นมนุษย์เจ็ดเจ็ดสิบงวดถูกก็มีเห็นบ่นี่
ค่ะ โอ้ ค่ะ
เจ็ดสิบงวดแปดสิบงวดห้าสิบงวด
ค่ะ แต่ละสูตรเนาะพ่อตาเนาะ
ไปว่าทั้งสุกแค่สิบงวดหรือว่าจังซี่
ค่ะ
แต่ละสูตรบ่ผิดชื่อขามฟังใส่ปัญญาซอยกันยังบอก
ค่ะ ซื้อขามฟังใส่ปัญญาซอยกันเนาะพ่อตาเนาะ
อืมอืมอันนี้สูตรเก่าเสือขามฟังเขียนอ่านเมืองสูตรเก่านี่เขาซื้อขามฟังก็ถือเลยนี่
ค่ะ จ้ะอืมค่ะ
เห็นบ่ ซื้อข้ามฟัง
ค่ะ แม่นพ่อตา
เรียกมามาด้วยกันนี่มั้ย
ค่ะ
เขียนให้เจ้า
อืม ค่ะ
ถูกต้องบ่
ค่ะ ถูกต้องพ่อตาถูกต้อง
มาซื้อข้ามฟังก็ถือแล้ว
ค่ะ
นี่มันออกที่นี่รางวัลที่หนึ่งออกบ่เนี่ย
ค่ะ แม่นแม่นเขาเจ้าว่า
แม่นบ่
อ่า พ่อตาสูตรพ่อตานี่บ่เคยหลุด
บ่หลุด
ผู้ผู้เพิ่นรับชมรับฟังผู้เพิ่นจับนี่ อันใจสิขาดแล้วอยากเห็นหน้าพ่อตาทองสุขอยากเห็นสูตรเพิ่นว่าซั่นว่า
นี่ซั่นนี่
ไปตามให้แหน่แอดมินว่าซั่นว่าจังว่าได้มานี่แหละพ่อ
มันมีผิดนี่มันออกอยู่นี่รางวัลที่หนึ่งยังบ่นี่น่ะ
ค่ะ
เปี้ยเลยเห็นบ่เนี่ย
ค่ะ
ซื้อข้ามฟังให้แน่เรียกไม่มาด้วยกันเห็นบ่ไม่มาอีดี
ค่ะ
มาบ่
ค่ะ
สูตรเก่าว่างั้นเจ็ดเจ็ดเก้า
จ้ะ ค่ะ
มาบ่นี่บ่มา
ค่ะค่ะ วันนี้งวดนี้เอาสูตรเผด็จศึกเลยพ่อตา
สูตรเก่า
อืม
เอาสี่สิบแปดงวดงวดนี้จะออกสูตรได้เนาะแต่คิดบ่ทันได้เรียกให้คนเอาบ่หกสิบงวดบ่ผ่านเลยเพียง
ค่ะ หกสิบงวดไม่พลาด เอาสูตรนี้ก็ได้พ่อตา
หืม
สูตรนี้ก็ได้
แต่วันที่หนึ่งนี่นี่คือกันชื่อข้ามฝั่งเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ยังบ่ทันได้เฮ็ดเอาสูตรเกินไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเขียนไว้
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายมาตามอีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อตาเนาะ
อืมนี่สูตรเก่าเก่าไปลองเบิ่งมันสิบ่หยามเก่าสิบ่
เดี๋ยว ยามก็
บ่เอาสูตร
เอาเอาสูตรให้ เอฟ ซี ยามรถพ่อตา เอาสูตรให้
ฮะ
เอฟ ซี ยามรถ
สูตรเก่านี่บ่
เดี๋ยว
สูตรเก่างวดนี้บ่คือเก่าเด้อเลขจ่ายมัน
ค่ะ
สูตรเก่า
อืม
เอาสี่สิบเก้างวดก็ได้แล้วหาสูตรนี่มันห้อมเด้สูตรนี่
อืม
อันนี้ยี่สิบสองงวดบ่ผิดอันนี้มันหน่อยงวดโพดอันนี้มันสิออกนี่บ่
อืม
นี่จังไดเดี๋ยวซื้อสูตรเดียวก็สิเขียนไว้
ค่ะ
ที่ของห้อมมีได้บ่เนี่ย
ค่ะ
สูตรหนึ่งสิบสองงวดบ่ผิดนี่มันหน่อยโพด
อืม
ศูนย์ห้าเก้าสี่เนี่ย
อืม
เรียกว่ามันกัน
ค่ะ
หนึ่งสองสามหกแปดเจ็ดมันกัน
ค่ะ
ก็สิหัวจะวัน
เอา เอาแบบโหดๆเลยพ่อตาเอาแบบสูตรนี้โหด
ฮะ เรียกมันมาด้วยกันหนึ่งสองสามหกเจ็ดแปดบ่มันกัน
อ่า อ่า
มันเหลืออยู่เลขที่ตัวนี่มันสิออก
นั่นแหละค่ะ เอา เอาสูตรนี้ล่ะ สูตรนี้เป็นตะโหด
ฮะ
เป็นแต่เจ้ามือย่านไหม
สิบสองงวดผิดบ่บ่ผิดเนี่ยสิบสองงวดมันหน่อยโพดถ้ามันผิด
เอามันก็เริ่มจากสิบสอง
เนี่ย สิบสองงวดถูกกันเนี่ย
อ่าสิบสองงวด
เห็นว่าสิบสองงวดบ่ผิดตัวนี้
ค่ะเฮาก็เป็นงวดที่สิบสามก็ได้
ไม่มาด้วยกันตั้งว่าทุกตัวนี่เห็นบ่
ค่ะอ๋อ
เห็นบ่
ค่ะอืม
มันหลายสูตร อันนี้มันโหดโพดกันเรียกนะ
เออ
ศูนย์สี่เก้าหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ห้าหนึ่งว่า
ค่ะ
วันนี้ศูนย์กับสองดับยังอยู่สามตัวเลขนะ
ว่าศูนย์กับสองดับเนาะค่ะงวดนี้
ศูนย์กับสองดับ
ค่ะ อืมอืม
ศูนย์สองดับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์น้องออกเนาะว่าไงเนาะ นี่เด้ นี่เด้หลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบ นี่ศูนย์สองดับมันทั้งว่านี่ทั้งเครื่อง
ค่ะศูนย์ศูนย์กับสองนี่ดับบนดับล่างบ่พ่อตา
ทั้งเครื่องบ่มา
ดับแต่ทั้งเทิง
นี่นี่เลยหลักศูนย์หลักร้อยเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
หลักหน่วยหลักสิบนี่หมดนี่หลักร้อยหลักหน่วยสิบมัน
ค่ะ ค่ะ
เพิ่งเอาศูนย์สองดับเห็นบ่นี่
ค่ะ ค่ะ จ้าพ่อตา
เห็นบ่
ค่ะ
ศูนย์สองดับนี่หลักหน่วยหลักสิบเขียนเอาหมดแล้ว
ค่ะ บนนี่ถ้ามีศูนย์กับสองบ่ต้องซื้อ
อืม
อ่าดับสนิทค่ะ
นี่งวดก่อน
ค่ะ
เลขดับ
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดเก้า นี่เลขดับ งวดก่อน
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์บ่ ไม่บอกเจ็ดเจ็ดเก้า นี่ งวดก่อนเจ็ดเจ็ดเก้าหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนี่
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
หนึ่งสามแปดห้าเก้าดับงวดก่อน
ค่ะ อืมดับอยู่
นี่เด้เขียนไว้สูตรงวดก่อนเด้
ค่ะ ค่ะ
มันจะบ่คือกันแต่ละงวด
ค่ะ
วันนี้ หลักหน่วยหลักสิบงวดนี้มันเลขศูนย์สองดับ
อ่าศูนย์กับสองนี่ถ้ามีอยู่บนนี่คือว่าบ่ต้องซื้อเลยบ่ได้เงิน
บ่ได้
ค่ะถ้ามีสองตัวนี้บ่ต้องลงทุนเนาะพ่อตาเนาะ
บ่ต้องลงทุนไปไล่เอาเรื่องแห้ง
ค่ะไปไล่เอาน้ำแห้งเลยค่ะถ้าผู้ใดลงทุนติดตัวนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
นี่เด้หลักหน่วยหลักสิบเขียนไว้นี่
ค่ะ
นี่นี่เอาไปเสียบนี่
ค่ะ จ้ะอืม
ให้เอา
ค่ะ
หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยก็มี
ค่ะ
เฮ็ดได้สามหลักคนนี้
ค่ะ
หลักหน่วยหลักสิบชื่อหลักหน่วยหลักสิบชื่อใส่กัน
ค่ะ
ที่บ่ต้องกลับคือคนบ่เก่ง
ค่ะซื้อเลขนี่บ่ต้องกลับเลยมันคือคนบ่เก่งกันบ่พ่อตา
หลักหน่วยก็มีหลักสิบก็มีเขียนให้
ค่ะ
เราต้องซื้อง่ายแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บ่ได้ไปง่วงมัน คันเว้าเคียงตัวกัน เฮ็ดได้ปานนั้นเด้อเลขนี่
ค่ะ อ่าให้ว่าซื้อแบบบ่ต้องกลับมันบ่
อืม
อันคันกลับนี่เขาว่าบ่เก่งแม่นบ่พ่อตา
สูตรนี้ยี่สิบสองงวดไม่ผิด
ค่ะสูตรยี่สิบสองงวดไม่ติดค่ะแคปหน้าจอด้วยค่ะพี่
เนี่ย สามหกเก้า เนี่ย ที่คัดออกให้
ค่ะ
ว่าท่านจับคู่ให้ได้บ่
ค่ะ ได้เอา
ว่าท่านจับคู่
ค่ะ
ฮะ
เอาเอาลักลักลักมันมาก่อน
เอาลักไปก่อนเนาะ
ค่ะเอาลักลักก่อนก็ได้ค่ะ
เขียนแล้วเงินเลขสิบไปพร้อม
ค่ะได้ได้ค่ะ
เนาะ เห็นแล้วหน่วยเลขสิบมาร้อยให้
ค่ะ
ไปจับเอา
จ้ะได้ได้
เรียกมามาด้วยกัน เพื่อไปซื้อใส่กัน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวบัตรโค้งสุดท้ายพ่อตาจับคู่
แล้วเขียนมันก็มันที่หลงหาคนมาเอา
ค่ะ
หาผู้อื่นมาเอาหาเอ็มซีอื่นมาเอา
ค่ะ ค่ะ
จ่ายแล้วมาเขียนไว้เนาะ
ค่ะ
เจ้าเนี่ยเจ้าเนาะ
จ้ะ
ถือก็เรา
อืม
แต่ว่าหลักน้อยแล้วจะว่าสูตรมันหลายแต่ว่ามันบ่มานำกันนี่อย่าไปซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบงวด หลักร้อยหนึ่งครั้ง เท่านั้น มันเป็นหลักร้อยเขา
ค่ะ
นอกจากนั้นถือมาหมด
ค่ะ
นอกจากนั้นเป็นหน่วยสิบหน่วยสิบบนล่าง
ค่ะ
ว่าเนี่ย
หาแม่เด้อ ไป
เจ็ด
แม่เด้อลูกเด้อ
สี่ ศูนย์ แปดหลักมันเนี่ยนี่
ค่ะ
หนึ่งสี่ ห้า หลายจะน้อยเนาะสร้างมัน
ค่ะ
สร้างถ่วมตัวเลขศูนย์กับเลขสองมันดับไปแล้ว
ค่ะศูนย์กับสองดับ
อืม มาหมดถึงมาศูนย์กับสองดับ มาที่คู่ สาม หก เก้าไม่มาด้วยกัน
อืม
สามเก้าก็จะประกบคู่เด้อ
ค่ะ
สามเก้าไม่มาด้วยกันเดี๋ยวเราหน่วยเลขสิบให้เนาะ
เลขสามตัวนี้บ่มานำกันเลยทั่วไป
บ่มาด้วยกัน
ค่ะ
เลขสามตัวด้วยกัน
สามหกเก้าเด้อค่ะพี่น้องอย่าบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องซื้อร่วมกัน
บ่มาด้วยกัน เขียนหลักร้อยเลขสิบให้
อืม
หลักร้อยเอาบ่
ค่ะเอา
เอาแต่ละหน่วยสิบพอแล้ว
ค่ะหลักร้อยก็สิได้เป็นสามตัวตัวพ่อตา
เจ้
แม่นเอามันทั้งหลักหน่วยหลักร้อยหลักสิบไปโลดค่ะ
เจ้มันคือโหดแต่เจ้
โหดค่ะ มันต้องเอาโหดโหดได้ค่อยสิสู้เจ้ามือได้
เจ้
แม่น
สี่
อืม
สาม สอง สามเขียนตามเขา
อืม
อันนี้หลักอันนี้หลักร้อย
อืม อืม หลักร้อยค่ะ
หลักสิบเดี๋ยวมัน
ค่ะ
สิบ
อืม
ห้า หก แปด หนึ่ง หก เขียนตามเนาะ
ค่ะ
อันนี้หลักร้อยโอ้นี่หลักสิบ หลักหน่วยเยอะบัด เก้าสาม สี่เก้าสี่สาม เจ็ดสี่ ศูนย์กับสองดับ ไม่มี ดับ ชื่อแปลงสี่เรียก
ค่ะ
ชื่อแปลงสี่เนี่ย ชื่อแปลงสี่เด้อทั้งเที่ยวของที่ตรงชื่อ
ค่ะ
ชื่อที่ก็ได้ เนี่ย ห้าเก้าสิก็ได้
ค่ะ
หก หกสี่อย่างนี้ก็ได้
อืม
มันเคยออก
อืม
มันเคยออกด้วยกัน
อืม
อันนี้
ห้าเก้าหกสี่
แปดสามสี่ก็ได้
ค่ะแปดสาม
หนึ่งเจ็ดนี่สี่ก็ได้
ค่ะ
หกสี่นี่ก็ได้โอ้เลขที่คืออ่านยากอยู่เนาะเนาะ
อืม อืม
มันก่อนเลขที่
เลขสี่เลขสามเหลี่ยม
<laughs>
เลขสาม
<laughs>
โอ้เลขสิ่งละหน่วยเลขสิบร้อยไป บ่ทันได้จัดกูเดี๋ยวสิจัดกูให้ยังมาเอาตัวได้เด่นจังสิมาบอกทีหลัง
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ยังไม่ทันไปกว่ามันจะได้มันเด่นอยู่ในเนี่ย
ค่ะ
เอาตัวเด่นให้เลย
ค่ะ
จ้ะ
จับง่าย
ค่ะ
อันนี้เกินให้ซื้อเอา
ค่ะนี่เนาะพ่อตาเนาะ
จ้ะ
เกินไหน
อ่าเดี๋ยวเอาวาง
ตัวเด่นที่เขียนให้
ค่ะ
ที่บอกตัวเด่นให้ว่าสิมามาเอาอีก
ค่ะ เอาแบบแข็งๆแล้วเนาะพ่อตาเนาะเอาแบบ
อืม ตัวเด่นที่จัดกูให้พร้อม
ค่ะ
ยังไม่ได้เฮ็ดเบิ่งสูตรตรงนี้
อ่าอันนี้เป็นสูตร
เอาสูตรมากองอันนี้สูตรเกินให้
สูตรหลักน้อยหลักสิบหลักร้อยเนาะอันนี้หลักร้อยเนาะพ่อตาเนาะ
ได้เอา หลักร้อย
หลักร้อยหลักร้อยนะคะพี่น้องเด้อผู้ใดมักนำกะพิจารณาเบิ่งของพ่อตา
หลักทิพย์หลักหน่วย
หลักร้อยก็สิมีสี่มีสามมีสอง
เชื่อเจ้ เชื่อแผงที่
มีสามเอาสามมีสองเทื่อบ่พ่อตา
แล้วตัวมันที่ขึ้นเขียนตามเขียนนั่นล่ะ
โอ้แล้วแต่มันจะ โอ้ตามเขียนเลยเนาะ
สูตรมาสั่น
สูตรมาแบบนี้แล้วก็หลักสิบบัดนี้หลักสิบสิเป็นห้าหกแปด
ซ้ำกันตั้งหลายตัวสิซ้ำกันตั้งหลายตัว
หนึ่ง โอ้หนึ่งหกเนาะพ่อตาเนาะ
อืม
แล้วก็หลักหน่วยก็สิมีเก้ามีสี่มีสามมีเจ็ดมีสี่ค่ะ
อืม เออ
อ่า
เขียนตามให้ละ
ดับศูนย์สอง
ดับศูนย์สองค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่มาด้วยกัน
อืม
ชื่อขามฟัง
ค่ะ
ทั้งเที่ยก็ออกด้วยกัน
ค่ะ
สูตรนี้รับรองล้านเปอร์เซ็นต์ เลขรางวัลที่หนึ่งนี่นี่แหละ
ค่ะให้ว่าสูตรนี่รับ
หาสิบงวดแล้ว
เอ่อรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ห้าสิบงวดงวดนี้งวดที่ห้าสิบเนาะพ่อตาเนาะ
เออมันเป็นหลักร้อยก็เทียเดียว
ค่ะอ๋อ
นอกจากนั้นหน่วยสิบหน่วยสิบหน่วยสิบบนล่างหมด
ค่ะ
รับประกันได้ปานนี้ได้สูตรเลย
ค่ะ
มีคนเฮ็ดได้เรื่องที่บ่
ค่ะ อ๋อผู้ที่รอคอยเนาะค่ะสูตรเลขของพ่อตาเนาะค่ะก็ลองเอาไป
เฮ็ดเกินให้ซื้อเพิ่นจับกูให้
ค่ะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายมา
อันนี้จับกูต้องจับไปลงนี้ไม่มาด้วยกันชื่อที่นี่นี่มาด้วยกันสิเป็นเลขกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลขจับกูแน่นอนจับถูกสิมาจังมาอีก
ค่ะ ค่ะ
ใช้มือก่อน
ค่ะอ้าววันนี้พี่น้องคะก็ตามนี้เลยเด้อค่ะของเลขของพ่อตาเด้อค่ะ
บ่ได้ซัวหรอกหำ
บ่ได้เสื้อดอกค่ะ <laughs> ค่ะงวดนี้มันใจล้านเปอร์เซ็นต์เนาะพ่อตาเนาะ
จักสิลามาลามันมาสูตรแบบนี้
ค่ะอ่าวันนี้ก็ขอบคุณพ่อตาหลายๆค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพี้ยสูตรเลขมันมันไม่หน่อยสูตรเดียวเด้